สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทั้งเก่าและใหม่และกะ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับ มื้อนี้ได้หยังมาให้เบิ่งครับมื้อนี้ลูกค้าเพิ่นเอาอัน พระครับพระไม้ถักครับก็ได้เอามาให้เพื่อนๆชมน้ำครับนี่ครับ พระหลวงพ่อปานครับ พระหลวงพ่อปาน รุ่นเพิ่นนางไก่เหรอครับรุ่นขี่ไก่นี่ครับนี่ครับ อันนี้ผมบ่รู้ว่าแท้บ่แท้เด้อครับเพราะว่าเป็นของลูกค้าครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนที่ถักก็เอามาให้ชมน้ำก่อนครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นพระจาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ พระหลวงพ่อปานนี่เพิ่น อ่านเบิ่งประวัติเพิ่นแล้วการสร้างเพิ่นที่มี ก่อนเพิ่นสิสร้างพระนี่พระของเพิ่นนี่สิ มีหัวใจสำคัญอยู่ที่ผงวิเศษ3สูตรว่าซั่น ที่บรรจุในองค์พระแต่ละองค์ครับก่อนเพิ่นสิ ปลุกเสกเลยครับ ผงวิเศษหัวใจสัตว์แล้วก็ผงวิเศษจาก ยันเกราะเพชรและผงวิเศษ5ประการ ผงอิทธิเจว่าซั่นผงปัทมังผงมหาราช ผงตรีนิสิงเหและผงพุทธคุณครับ โอ้ผู้ใดได้ บ่ธรรมดาครับผม นี่ครับ นี่แท้บ่ครับนี่ครับแต่ว่าเป็นของลูกค้าเนาะครับ แล้วแต่ใจเฮานับถือ อันนี้เฮามีหน้าที่มาถักให้เพิ่น ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชม เคยได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงเพิ่นนะครับ ก็เฮาแต่ได้เห็นนี่แหละครับ ถือว่าเป็นบุญตาครับ ที่แท้บ่แท้ก็อยู่ที่ใจของเราครับมาเบิ่งขั้นตอนการถักเลยครับผม มื้อนี้ก็สิถักกรอบด้วยสีนี้ครับด้วยสีนี้ครับ สีเขียว สีเขียวใบตอง เป็นเชือกเทียนเนี่ยครับ เป็นเชือกเทียนเบอร์2ครับ ครับถังน้ำคือเก่าละผม ขึงบาด ถักกรอบ นี่ครับ แล้วก็ เชือกตัวที่จะถัก เผื่อยาวจักน้อยครับ ว่าขนาด องค์พระก็หนาเติบอยู่ครับหนาเติบ วัดเบิ่งก่อนครับ วัดดูขนาดก่อนโอ้ประมาณนี้ นี่ครับมันก็สิพอดีเลยครับ พอดีพอดี ถักแบบนี้แหละครับไปจน ได้ขนาดครับ ส่วนมากกรอบผมก็บ่ค่อยเฮ็ดไปลายอื่นนะครับผมว่าลายนี่มันก็ บ่ยากครับ ถักกรอบนี่มีหลายวิธีเลยครับ ผมไปเบิ่งแล้วผมก็ว่าวิธีนี้มันก็ง่ายสุดแล้ว อ่านเฮ็ดวิธีอื่นครับ เอากรอบตัวนี้ล่ะทำมาหากินได้ นะ เอาได้แล้วบาทนี้ ถักให้แล้วให้ถือเลขเด้อหลวงพ่อเอ้ยงวดนี้ เลขถือเลข นี่ครับด้านหลัง นี่สิมีเหมือนผงอยู่ในนี่น้ำเด้ครับนี่ เนี่ยผง นี่ครับ นี่ แผ่นดีคือกันครับ นี่ครับผมก็ว่าสิมาถักขอบนอกน้ำครับ ถัก ขอบนอกน้ำ ด้วยสีนี้ครับ สีน้ำเงิน ขอบนอกผมก็สิถักลายแบนธรรมดาเดี๋ยวแล้ว นี่ครับถักแล้วผมก็สิมาใส่มัดให้นี่ครับ เป็นสั้นที่สองครับ ครับต่อไปก็สิถักห่วงครับ ผมสิเฮ็ดห่วงยาวหน่อยจักหน่อยนะครับเพราะว่าผมสิเฮ็ดเป็นห่วง สามสั้นครับ เลยเพื่อยาวจักหน่อยครับ นี่ครับ เพื่อยาว ว่าสิได้มาเฮ็ดห่วง สามสั้น นี่ครับสิมาเฮ็ด เป็น บ่3กับ2หรอครับ อาจจะเป็น3หรือเป็น2สั้นครับ เบิ่งความเหมาะสมกันครับ นี่ครับขึงตีเฮ็ดเป็นสั้นแล้วบัดนี้ เป็นสั้นมาคาดหม่องนี้แล้วครับ นี่ครับ ที่ถักคือจังเฮ็ดกรอบพระแหละครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ครับสิ มัดของสี่ครับ นี่มัดได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดชั้นที่สองมาถัก มาอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับกติทัก ชั้นที่สองผมกติทักเป็นลายแบนนะ เพื่อสิมาตัวนี้แหละครับ หลายขั้นตอนจักน้อยครับ ค่ะค่อยๆเฮ็ดไปครับ นี่ มัดเลยครับ นั่นก็เป็นอันว่าเสร็จครับพี่น้องครับ เป็นอันว่าเสร็จครับ นี่แหละวิธีถักของผมครับ <laughs> อาจที่ว่าคือของครูบาอาจารย์เลยครับผม กะออกนอกกรอบนิดจักหน่อยครับแต่ว่ากะ พอได้ทำมาหากินนะครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้เรียนมาโดยตรงหรอกครูพักลักจำเอาครับนี่ครับก็ได้ทั้งสี่ละประมาณนี้ อาจจะเบิ่งบ่เรียบร้อยครับแต่ว่าผมว่าเพื่อนๆก็สิเฮ็ดตามได้ง่ายขึ้นครับก็ไปลองเบิ่งครับ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ